ครับครับครับ
มาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้วค่ะเห็ดปวกมาอีกแล้วพี่น้อง
มองเฮาเหยียบตอนมันแบตนะกับพอแห้งอยู่
เห็ดปวกอยู่ซื่อผิวปากซื่อๆกับมาเปล่าวะ <laughs> สวัสดีอีกรอบจ้าสวัสดีคุณจรัญนะคะมาเยี่ยมเยียนฮอดเฮือน
ครับผม ขออนุญาต เอฟซีเจ ซี เด้อมาเยี่ยมเจซีกับเจซีมื้อนี้
แล้วก็บ่าวเอื้อเพิ่นซื้อผลไม้มาฝากพวกแก้วมังกร แล้วก็ตุยตุยกับน้ำมาพี่น้องเอ้ยเอาเห็ดน้ำมาให้อีกแล้วมื้อเช้านี่ไปหาน้ำกันไปหาน้ำกันแล้วผัดหวานสวยๆมานั่งไป
เพราะว่า ไปผู้เดียวก็ได้ได้บอกเจซี่ไปหาได้แบบว่า ได้บ่ได้ก็เลยไปหาเลาะ
เรื่อง เรื่องของเรื่องอะไปหามีด
บ่ยอมไปผู้เดียวไม่ก็ได้ก็นำมาส่งเจซี่ใหม่
ปา
อื
ด
ม
จะได้กินแล้วนะคะนางสีจะแช่ตู้ไว้ค่ะนางสีเริ่มอิ่มแล้ว
อ่อนซ้อนมากเลย
แช่ตู้ไว้ฝาก เอฟ ซี นะคะ
เราว่าตอนแรกๆก็งามอยู่พี่น้องนี่เราว่า
อืม
ใส่กุ้ง
แรกๆมางาม
ตอนแรกๆงามอยู่พอมาพอพี่รถเต้นเป็นไม่ใช่เจี๊ยบเบิร์ด
พอ พอมา พอมาถึงนี่แล้วเป็นไม่ใช่เจี๊ยบ เราอยู่ว่าว่าม่วนแท้เราคือเออ
แก่เบิร์ดแล้วเฒ่าเบิร์ดแล้วว่าพี่เป็นไม่ใช่เจี๊ยบ
เออ
คือไผกับบ่คือคือแม่ยายเจี๊ยบ
แล้ว
เออพอมาถึงมันเป็นแม่ยายเจี๊ยบเลย
มันจะอร่อยไหมคุณจรัญมันเหมือนแม่ยายเจี๊ยบหมดแล้วนะ
มันก็น่าจะได้อยู่แหละ เอฟ ซี คนไหนอยากกินก็โทรมาหาเจสี่ก็ได้ อาจจะกรุบๆเหนียวๆหน่อยก็ไม่เป็นไร
คือไผกับบ่คือคือแม่ยายเจี๊ยบเดี๋ยวโอ
แม่ยายเจี๊ยบ
เจี๊ยบ้ใครแน่กันในกัน
ย
ใช่แน่
ไม่ใช่เจี๊ยบแล้วกัน
ป่านนี้นางคือสิจามชิวๆอยู่
กันในกันไม่ใช่เจี๊ยบแล้วกันใครในมีแห้ง
เดี๋ยว จ้าขออนุญาตตั้งกล้องก่อนแป๊บหนึ่งจ้ะ
เพราะฉะนั้น
โอเคพี่น้อง
ขูดค่ะขูดค่ะ
นี่คือ เจเอดินอ
เอามีดก่อน
อีตุนละไปละหมาน
เมื่อวานนี่ตังงามจู่มันมันแหนมในโฮโพดนะงาม
เรารู้ที่ไงก็เออเรารู้ที่รู้เราก็เดาออกไง
บ่สุขอนจะไปไกลเฮ็ด
กายคือไงไปเลยเหตุ
แค่คือว่ามาแล้วถ้าไปผู้เดียวละปัจจักมานอยู่ถ้าไปกับซี่ละปัจจักแนวได้กันเห็นกระดำดอกเนาะ
กับ
ยังว่าเรื่องเทือนน่ะกัน
เออ
ญาติกอง
ห่อหน้าห่อตาไปกันยังว่า
อันนี้กาไปลบมากเที่ยวนึงแล้วกาไม่ใช่เจี๊ยบก็ได้พ่อได้ เฮ็ดไข่พ่อได้ปนแล้วก็หายายแล้วก็คิดฮอดบ้านอยากมาข้าวน้ำก็บ่อยากกินข้าวเช้าก็บ่กินเออ
ทำ ทำท่าว่าพ้นจิตตกจัง
ได้
เออมือ
ซั่นจังซี่บอกคันได้เฮ็ดเลย
ก็ได้
เออ
ก็ได้เหตุแล้วไง
เออ
มึงเลียมึงแน่พ่นมันสิมาดีเลยมือพ่นเลย
ไอ้สีแม่นะ
เออ
ลงทีบได้เฮ้ยออกมาน่ะมานั่งอยู่นั่นน่ะลงทีบนะคะ
กินข้าวแล้วจังเมื่อว่ะบ่ว่ะมึงเบิ่งในมือพ่นว่ะ
ในตู้ในตู้ทางสิไปกองหินนั่นดิ
นางลงป่าบ่
เอออันไปมากูสิถ่ายอยู่นี่เด้อถ่ายยังกูสิมายังทางนี้ว่ะทางเมื่อกูไปอยู่ทางนี้ เอา มันทางไหนสัตว์มึงเป็นบ้าบ่มึงเป็นบ้านอนบ่นี่เจี๊ยบ
นางลงป่า
เมื่อคืนนางนอนนอกมุ้งนะคะนางไม่ได้อาบน้ำ
จ้านางไม่อาบน้ำ
นางบ้าน้ำ
ไปหาเห็ดมานางไม่อาบน้ำก็ไม่ให้นอน กลางมุงนะจ้าให้นางนอนนอกมุง
ไปเก็บเห็ดเหงื่อแบบท่วมตัวค่ะ
เหงื่อท่วมตัว
โอ้โห
มานางหนาวค่ะนางหนาวเหงื่อ
เสื้อกระเปียกนางก็ไม่ได้อาบน้ำมันนางก็นอนเสย
เราไม่ชอบนอนในมุ้งเลยไง
เออ
เออ
เออนางไม่เคยนอนมุ้งนะหายใจไม่ออกนางบอก
อ๋อ
เออ
นางก็บ่ได้
ไม่นอนไม่ได้ค่ะกลัวยุง
กูหนาวได้เงานางกระทะ
อืม
เลยนอนเกิด
นางก็หนาวแล้ววะเนาะ
เกิดยุงเลย
นางก็หนาวแต่ยุ่งกินนะ
เออ
ป๊าดนางนำเอาเห็ดมาให้ฮอดเฮือนอีกค่ะพี่น้องเอ้ย
เออ
จะนั่งบ่ได้กินให้นอกแบบว่าไปผู้เดียวมันบ้านแท้ๆ
จ้า
ได้เอาได้เอาย่างทั้งได้กับย่างปลาเล่าก็จะบ่อยากย่างย่างคันแท้นะยำพ่ออยากทาเจซี่
อืม
อุตส่าห์บอกบอกพี่นนท์ว่าถ้าได้จะไอ้
อืม
บัด
นึ่งแช่ตู้แล้วจะส่งไปให้กิน
เออ
เพอเจซี่มาแบบว่า
เดี๋ยวได้กินนะคะ
นี่ก็จะได้กินแล้วเนาะ
อืม ได้หลายพอ
บัดพาเจซี่ไปอดีแบบว่าดึกดำบรรพ์จะสิตายก็บ่ได้
คือเข้าไปเมื่อเช้านี่แหละ
จะเฮ็ดไม่ห่างไม่หมายบ่
ว้ายมากินข้าวแล้วแล้วเจเจี๊ยบก็อยากมาข้าวก็บ่กินว่ามืดพ้นมึงบ่เห็นบ่จะอยู่เฮ็ดหยังเมื่อวะ
เลาะสองโคกสามโคก
อยากกลับบ้านนะเถอะ
อยากกลับบ้านแล้วก็นางพอนางซีมากับมัน
ไปหาเรื่องเลยว่า
กลัวโดนบ่น
คุณแม่เจี๊ยบมาแล้วกับเจี๊ยบไหม
ที่ที่ที่จริงนะถ้าตัดที่ไปคนเดียวเด็ดบ่ทันได้มาดอก
อืม อืม
ก็สิไปได้ไปหาเฮ็ดน้ำนางตุยพุ่นแหละ
อืม
อันนี้นาง คิดฮอดแม่
เป็นห่วงแม่
มันสวยมากเลยคิดฮอดแม่
เออ จะกลับบ้านอย่างเดียวเลย เจ๊เจี๊ยบเรา
นางมีเห็ดไข่จุ่มใหญ่เด้ก็เริ่มเทิม
เจ๊ตุ๋ยก็พูดคือได้เนี่ยเนาะ นั่งดูเด้อนี่ ปกติ ปกติเราจะบอกตรงๆ ว่ามาบ้านคือเจ๊เจี๊ยบนี่ หัวหัก หัวฟูหมด
หัวหักหัวห้อยหมดว่ะ
อีเฒ่าเอ้ยกันนะมึงบ่อยู่นะกะ
เออ
การเป็นคุณแม่จับซิดซิดโลด
มันนอนจามจะไปจับ กลับมาบ้านก็ได้นอนชั่วโมงเดียวพี่น้องเอ้ยกลับมาเมื่อคืนนี่พอได้นอนเที่ยงคืน นอนเที่ยงคืนมานี่ตื่นตีห้า
เฮานั้นล่มแล้วลับโลดเฮาบ่จักว่า อิหยังซ้ำ
คันหลับก็เฮ้ย
เพิ่นน่ะว่าเฮาเสียงพันฮือๆว่ะ
อืม
เอา
วันก่อนน่ะฝันว่าได้เอาขาไก่คอนางเท่า
อัน
เออ
เมื่อนไปดำหน้ากลางเว้นนะนะเขานางแซ่ๆแล้วฮะนะเบิ่งให้เหยียดในบาดนึงจะนั่นเขาเอาก้าวอ่ะแต่ล่มบ่ฮอดพอสิบนาทีนั่นเสียงฮือไปแล้ว
อืม
ผัดยิ้มพร้อม
ว่า ว่าสิลงขั้นใดแล้วว่าเฮ็ดได้จะเอาตีนไปไกลข้อนางเฒ่าผู้นางในหัวขั้นใดแล้วจอขั้นใดซะแล้ว แล้วขึ้นจากหัวเสียงซีว่าหรือหูเมื่อมาเดี๋ยวโอ้ยก็ล่มลงไปบ่ทันเท่าใดเพราะว่าลับไปฮือเลย
แต่ละคนนะ
ฝัน ก็หลับง่ายเกิน
กันกับคนรับง่ายเนาะ
เออ คือง่วงง่วงง่วงมากเนาะดูแล้ว
เอาเขาเอง
ทิมหัวลงหมอนแล้วแม่นหลับเลยฝันเลยนะ
เต็มที่ เออหลับ
คือ
ฝัน
คือ
น้ำกะ
เลย
ฝันเลยเออ
ที่โมลงมอนแล้วไม่ได้หูเมื่อเปิ้
นะ เฮ้อนะ
แดงแดง
ฝันว่าได้เอาขาก่ายคอ
นางฟันได้ว่าว่าจาก
อันว่าได้เอาห้านากายขอคุณแม่ผู้นางหลัดโฮกกระไดแบบจอกกระไดอยู่ใช่
เออ เออ
พยาตกไปแล้วพอดีตื่นโอ้ย ไปให้กับซีมันนะกะ ซีเอ็นรถกีบแล้ว นั่งอยู่หน้าหางไม้แล้วก็อย่านอนว่าเที่ยงห่างก็ไม่ได้ล้างดอกว่าเบิ้งไปลบหนอนท่าว่ะ
เที่ยงห่างเลย ในหมองเขาขี่รถไปจอดไปหาเห็ดเลย
ว่าอย่านอน ท่าซีนะว่าแบบแบบอยู่ผู้เดียวนะ
มองนั้นเธอก็ไปตอนนั้นไปคุดเนี่ย
อะไรนิ้วมือซอยบ่อย
บ่มีหลังคานั่น
อืม
อืม
รับนิ้วมือจนท่าซีมา
คาแคบ
เซ็กซี่โฮนะเคยอีดิ้นตื่นหนูอยู่ครบสองปั๊มสามปั๊มโอ้ยจีแม่นว่าโคตรล่มลงไปรับโลด
รับง่ายง่ายแต่สมมติน่ากินง่ายนอนง่ายดีเลยพี่น้องเอ้ย
อยู่ป่าอยู่โคก
บัดนางซีเนี่ยโอ้โกยเห็นขั้นไปเฮ็ดเวียกเมื่อยๆมาแฮงบ่หลับ
นั่งนี่กันถิดโตลงไปเพราะท่านหูจักหอนหัวหอนมอน
อืม
แทนที่เหนื่อยๆมาเนาะจะหลับ
โลดเด้อ
เราจะหลับเนาะ
แบบเออ
เราเพลีย
ไม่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 
นี่ปะว่าว่าแต่ล่ม
อันนี้ไม่นอน
คันมาไอ้ที่มือๆนี่ยังพานอนยังพอไปล่มเขายังไม่อาบน้ำนี่ยังไม่ได้อาบยังแจ้ง ไปเห็นไปอาบมาแล้ว
เอกลมหัวนอนลงเมื่อคืนเอกรับแล้วบัดจ่องคอขึ้นมาผัดยังได้ยินนางอันเท่านั้นยังเบิ่งโทรศัพท์อยู่ตีสอง
จะทิ่มตึงลงไปแล้วรับโหลดได้ อืม
อืม
โอ้เฉพาะมึงจ่อดอกอีเฒ่ามึงบ่รับบ่นอนว่ะ
เออ
ตอนแรกวันมื้อเช้าว่า
ผัดแล้วมันลุกมานางสูบยาบกบก
อืม
ปอบมึงด้วยว่ะ
มื้อเช้าว่าไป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 เท่าจากไปนั่งคือนั่งสิบ่ได้รับได้นอนคือนั่งจากลุกแต่แต่เช้าอันนี้เนาะ
เออนางชวนไปหาเห็ดแต่เช้าเลยนะ
อืมแต่แต่ <laughs> ลุกมานั่งคอยเฮาผมบ่
เออ
อ่า
ลุกแต่มุ่งอยู่
นางชวนไปหาเห็ดตั้งแต่เช้าเลย
สงสัย สงสัยดีใจหรือเปล่าได้เห็นเลยอยากจะเจอ
เมื่อคืนนางก็เดินดุมๆนางเป็นยังไงเท่า
อืม มื้อคืนนั่งมั่งเด้อไปไวๆนั่ง
เออ
นางว่าบ่เมื่อยปานใด
มั่งมื้อคืนเนาะ
หายเหนื่อยเลยอ่ะ
แล้วเห็นอยู่บ่มี
อืม
บ่เห็น
บ่
ตกลง
ตกลงครับแต่ที่จริงก็บ่อยากไปอันนั้นมีดอกอยากไปเบิ่งเฮ็ดหมองเอาเมื่อวานมันน้อยนะ
ฮะ หายบ่
เรื่อง
อ๋อ
อืม
ของเรื่องไปหาเห็ดเอ้ย
คิดคิดว่าเฮ็ดแล้วมันสิขึ้นนะ
โอ้ยเห็ด
ไปน้ำหามีดพี่น้องก็จะตั้งใจว่าสิจะว่าตั้งต่อไปหาเห็ด
ก็เลยเจอเลยถือว่าดวงดี
เห็ดมันนั่นออก
ไปซ่องเบิ่งว่าเธออันนั้นไปไปว่าเจออลีเฮ็ดกันแต่แม่นแต่มีดนั้นมีไปดอกอันนี้อย่าไปเบิ่งเฮ็ดน้อยนี่เธอมันขึ้นวะพอเอาเมื่อคืนนี่สิเอาไว้ให้มันขึ้นมันใหญ่เอาไว้ให้มันขึ้นมันใหญ่คิดหออยู่
ก็คือว่าเขาสิไปหาลำแล้วซั่น
พอมันหกยิงเขามันนะปานใด
เนาะ
ของแนวข้านเข้าไปอุ้มนะมันเป็นอุ้มเป็นลัง
คือว่าแล้วเมื่อคืนน่ะของบ่ได้มีไฟบ่เห็น
อืมไปหักพื้น หักพื้นมันน่ะแปดอยู่เนาะหักว่าอุ้มแล้วมันยอดลงมาหกเนาะ
อืม
นางเข้าน่ะนางเห็นเห็ดน่ะ
ขนาดนี้
ตอนเข้าน่ะเข้าง่าย
เออ
แต่ตอนออก
เวลาจะออกมาหาออกไม่
แม่
ออกบ่ได้
เจอ พาคุณแน่ พาคุณแน่
เออ
ป้าคนเนี้ยบอก
เห็นแล้วดีใจไงเออ
เข้าไปหมดแล้ว นางหาทางออกไม่เจอ ไปลอดตรงที่รูที่นางลอดเท่านั้นเล็กโอ้ยมันไม่มีเป็นรูเลยมันจะเข้าไปได้ยังไง
โอ้ แปลว่า แปลว่าเห็นเห็ดแล้วก็
เห็นเห็ดแล้วมัน
เห็นเห็ดแล้วก็คือไม่กลัวไม่กลัวอะไรเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว
เอาเห็นเห็ดบ่ได้มีน้ำเด้อ
เวลาไปเก็บละกาเฮ้ยเหยียบน้ำนั่นตัวได้กันจะนั่งสิเก็บหาเก็บอันอันดอกใหญ่ก่อนนะ
โดดเข้าโดดเข้าแล้วก็นั่งกับเหยียบเต่งไว้ในคืนฮะ
เออ ดวกเล็กก็ไม่สนใจเลย
บ่ดอกน้อยนี่นะก็
เออ หมดสิทธิ์เลย
เหยียบย่ำไปก่อน
อ่าง
เอาเมื่อคืนนี้นั่งมั่งเด้อเตะส่งค้าใหญ่ไปบอมบอมเด้อ
เออ
ลายดอกผักแวน
เออ ดอกผักแว่นบ่
ดอกอะไรนะดอกแวน
ดอกใหญ่ๆนะบ่
ส่งลายดอกผักแวนเด้อไปนั่งเมื่อคืนเด้อ
แต่ถึงห้ากีบอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ยอยู่กับนางนะก็จะละเอ้ย
เออ
อะไรกางเกงก็จะอะไรลายหมวกก็ลายขี้แขหางขี้แขขา
เราคือนะ เราเป็นหมอลำเอ้ยเป็นตลกหมอลำได้เลยเนี่ย
ล่ำนะบ่เป็นแต่ว่าในพ่อได้อยู่แต่ว่า
เออเป็นตลกไง
เป็นตลก
แต่ว่าให้
ตลกตลก
ไง
ให้คันล่ำคือซีล่ำบ่เป็น
ขั้นช่วงไง ตลกขั้นช่วงพระเอกนางเอกออกเงี้ย เออ
ให้ไป
ขนาด
ให้ไปกัดกับเจซีนะ
ขนาดว่าละ
เออนั่นแหละ
เออ
ขนาดว่าผู้ล่ามมันยังออกผู้ไทยอยู่เลยเลยเนาะ
เอาสามคนพอ
ว่าผู้ล่ามบ่เป็นนะ
เออ
เดี๋ยวนะ
ว่าผู้ล่ามบ่ได้ออกผู้ไทย
พูดไปพูดไปแล้วก็ตกพูดไทย
เออผู้ไทย
ว่าลาวไปดับอยุทีแรกไปว่าไปว่ามาออกผู้ไทยเลย
เออ
ว่าลาวบ่ค่อยเป็น
โอ้ยเทศกาลเห็ดพี่น้องเอ้ยช่วงนี้
ดีเจ้าดับหน้าท่านเนาะ แต่ละพ่อได้กินซะ
ล่างหายใจนี้แล้วหนึ่ง
มันพอดี
ใส่ตู้ไว้อ
โชคีดีเอฟ
ก
ซี จะได้กิน
ใช่
ซีเจซีเจตุ๋ยจะได้
ดีตุย
นั่นแหละถ้ามันยังออก
กินก็เลย ไม่ได้ซื้อ
อันเพื่อจะได้กินกันจนผู้ทั้งนี้กินอิ่มหมดนะคะ
นั่นแล้วดูสำลอกแล้วบางคน
เอาจนว่าว่ากินโอ้ยบ่อยากเพราะว่าบ่มันบ่พอได้หลายเรื่องของเรื่องกับพี่น้องเอ้ย
เออ แม่
หักสองปีนี่จักมัน
เขาก็อยากให้กิน
เออแม่แม่แม่
เป็นได้หักสองปีนี้
พอเราได้มาก็บางทีก็อย่างนี้นะแบ่งโน้นแบ่งนี่หมดเห็นไหมอย่างตุ้ยๆไปเก็บมาสามสามตะกร้า
จักมัน แบ่งเดียว อืม
ก็หลายบ้าน
หลาย
แม่
อืม
หลังตั้งแต่
ญาติพี่น้องนางก็เยอะ
หัวบ้านลงมาปันกันนะ
ถ้าเห็ดอย่างนี้เห็ดใหม่ๆเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
คือเราขุดมาแล้วก็มาเก็บมาเลยอ่ะ
หางหมู่บ้านนะงามเนาะยิ่งเนาะจูบมันเนาะบนเฮาแกงกินตีนยาวๆเนาะหักช่องปีนี้จะเป็นได้บ่ค่อยอยากกินเฮ็ดออกมาที่บ่ได้ได้หักกันซีมาอยู่มาแกงกินได้แม่กินหักกันว่าเขาเอาลงแกงอยู่ใต้เขาแบ่งขึ้นมาแล้วบ่ได้พ่อกินบ่ได้นะ
อืม เหลือนะ นาง คุณจรัญเคยกินแบบแกงใส่ผักกระเดาไหม
ยังเลย
ผักเย่สะเดาอ่ะ
เออใส่เยอะๆแซ่บ
บ้านนางอ่ะ
แกง
แซ่บ
แกงแบบนี้แต่ว่าใส่สะเดา
สิ่งอันยิงซีเราบ่มักคมเรากินบ่ได้คันแกง
ชอบขมไง เพราะเห็ดเห็ดหวานๆแล้วไปทำให้มันขมมันโอ๊ยอะไรวะเนี่ย
เออ เราก็มักคมคม
เออ
อืมไม่เข้ากันเนาะ
ไม่ชอบไง
ขนาดวันนั้นแกงเห็ดละโงกก็ยังใส่นะ
ก็เลย
เนาะ
เออ
บอกให้นางเก็บเห็ด
ซีกิน
แต่เห็ด
ขมมามาแกง
ไม่ได้ซีกินมันร้อน
แต่เห็ดละโงกอะอร่อยมันลื่นๆนะมันจะพอดี
ก็เลยบอกให้นางเก็บเห็ดขมนะมาแกง
ผมไอ้ขมป่ายูคาลิปตัสอะนะเออ
เออ
ผมเห็ดแย่แล้วเนาะ
อะไรก็เลยว่าเอาเห็ดหวานๆอร่อยอร่อยต้องมาทำให้มันขมทำไมอ่ะ
อืม
ผมเห็ดแย่เยอะๆบอก
แต่ว่าจะกินได้มันก็พอกินได้แต่มันขมอ่ะมันกินกับข้าว
แล้วแต่คนชอบเนาะ
แล้วแต่คนมา
แล้วมันขม
แล้วแต่คนชอบเหมือนก้อยแหละใส่ดีถ้า
อืม
นิดนึงอ่ะคมๆนิด
ไม่ใส่ขมไม่ขม
อืม
นึง
อันเฮาภาวา
ก็อย่างที่มันขมมันก็เออกินได้อยู่อันนี้
แมน
เฮานี่มักบ่ได้กินแต่น้ำเด้อตอนยอดมันบ่ใส่กับม่วนเด้อ
เห็ด
พูดนะ
กูถามแล้วกูถามชาวบ้านโน้นน้ำแพงนี่เข้าเจ้าถามว่าผู้ไทยนี่เข้าเจ้าอันแกงเฮ็ดเซียนผักกะผักสะเดาเบิดคุคนบ่บ่ได้ค่ะเจ้าว่าเจ้าบ่เคย
กินกับกล้วย อืมแต่ผู้มัก
แล้วแต่ผู้มัก
แต่บ้านนาวานะบ่จักแล้วเข้าเจ้าว่า
กับผักสไลด์นั่นแล้ว
น่าว่าก็จะว่าแล้วแต่เจ๊ตุ๋ยคนเดียวแหละ
สไลด์
ทั้งหมู่บ้านบ่
ก็แล้ว
ทั้งหมู่บ้าน
เออก็แล้วแต่ผู้มักคันผู้มักก็ใส่คันผู้บ่มักก็บ่ใส่เขาก็
อืม แถวแถวนู้นเขากินแบบนั้นเนาะ
บางที่ก็บางคนก็มักผักสไลด์หั่นเด้บางคนก็คือเธอว่ามันแล้วบ่ได้ว่าได้เฮ็ดว่าแล้วมันสิไปแจกใส่ให้มันคม
อืม
เออ
บางคนบัดกินบัดกระทำปากเฮาอันให้มันเบอร์คมออกคมๆแน่
พี่น้องพอพูดแล้ว พูดแล้วก็ได้เยอะแยะ
หมู่เดียว
หมู่เดียวได้เลยพี่น้อง
หมู่ไปหานี่
หาลำเมื่อคืนนะคะ
เออเมื่อคืนเอานะก็ซับสามตาเก็บเอาตาได้ก็บักหลายๆเนาะ
เนาะคนละก่อนตา
อืม
ทำไมตาเดียวตาตาบ่ใหญ่ก็ยุ่นก็สิเต็มเนาะหามีแต่จูมเนาะ
โอ้ยก็เรือแหละ
เรือต่างมั้ง
ก็เรือตาใหญ่
สามตาไปเมื่อคืนนี้นั่นตาได้ก็ได้จนครึ่งเนาะหมู่เดียวนะ
เอฟ ซี คนไหน
อันมื้อเช้ามันยังมันลงเลยอีกแหละบักลายเนาะ
เอฟซีคนไหนได้กินชุดนี้ก็ถือว่าสุด
ขนาดไปหา
บ่มีผู้ใดรอด
ยอดเลย
ลำ
เข้าไปอีกนะ
บ่
มันหกคือว่าเลย
หกนะหกอยู่อันเออแต่ว่าที่จริงแล้วมันบ่ได้หกซ้ำเพราะว่าให้หน้าติดกันกับแก่ให้หน้าเขาได้มันอยู่นอกแปดแปลงแต่ว่ามันบ่คือเนาะ
หรือว่าเขา หรือว่าเขาย่านร้านขายเสในเมืองแปะนะบ่เขา
จากด
เออ
ย่านพวกีโรคจิตแล้วเขาบอกไปบ่จ้ะ
โอ้อย่าไปอย่าไปเด้นี่เออ
เออมันมันปลาลาวดอนหน่อยๆมันหกเนาะ
นั่นแหละเออเขาก็ย่านเนาะ
บ่ยาก
จะเข้าไปดิ
ดีมากค่ะให้
ที่ตุยๆเข้าไปเอง
ให้อีสิ้นด่างผมว่ามันมันไม่ย่านคนโลกจิตมันไป
ไก่ขึ้นดัง
มึงจิโรคยึดสัปดาห์มึงมาโลดบ่
มึงมาโลดขนาดเมื่อคืนนี่มึงมาว่าน้ำมึงก็มาโลดมาโลดมาโลด
เออ
เออพ่อใหญ่อันทามเสิงนะบ่
บอก ไม่ให้คำเสื่อนะ
คือใครมา
ไม่ให้คำเสื่อก็บอกมาเสื่อก็หลอกกันมีรู้ว่าสิเลขกับผู้เดียวดอกว่ะ
เออเอาสิ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ห้ามกิดนะบ่
อืมพอใหญ่อันบ่มีลูกนะ
ถามเซิงวะมาถามเซิงด้วยอย่างนี้นะ
ว่าพะโลเพิ่น
นั่นก็ต่อปากต่อคำกับพ่อใหญ่อันนั้นเมื่อคืนเนี่ย
ว่าพะโลเพิ่นเลยเซ็กเพิ่นมาห้องใส่ละเฮ็ดหยัง
เออ
เสียงขับป่าเมื่อคืนน่ะ
ก็อยากเซิงบ่วะ
เออ
บ่แม่นเจ้าเอาไป ห้อยไว้บ่ว่าเสือในเจ็ดแปดตัวแทนนะบ่
เออเขาแก้มาไง
บ่ได้เพราะว่าข่อยก็เฮ็ดอยู่ทั้งรูปนะหกตัวใหม่ๆค่ะวะ
อ้าวผมไม่อันเดียวกันนะบ่
เออ
เจ้าพันมาลักเสือนางว่าเจ้าพันมาลักเสือในคอยเป็น
ไปใส่วะ
เสื่องไว้เห็นหยังคอยหาสิใส่กับบ่มีนางตุ๋ยว่า
เออ
มันก็เรื่องนะว่าว่าพ่อใหญ่อันนั้นมันลักเสือในไปใส่
เออ
บ่เพิ่นว่าข่อยก็เห็นอยู่มื้อนั้นบักโซ่ไปเบิ่งของดีเพิ่นว่าบ่
เออ
ข่อยก็เลยไปบ่ว่าเห็นหกตัวใหม่ๆเพราะว่าโอ้ย
พี่น้องค่ะ
ป้าดนี่เอฟซี
เต็มกะละมังนะคะ
เฮ็ดแล้วมันอยากขี้ไล่เนาะก็แม่นใส่กระตาพายมานะมันอืม
เอฟซี คนไหนจะโชคดีได้กินแล้วนี่เนาะ อืม
จะได้กินเห็ดตุยๆแล้วนะคะ
มันแท้เก็บ
นางสีกับสีแช่ตู้ไว้นะคะ
มันแท้เก็บใส่กระตาพายมาขี้ดินกับบ่ติดลายเนาะ
แม่น
แล้วมันก็บ่ได้ขย้อนอันนี้รถขย้อนกระตารถมันแบน
มามาถึงก็
กะลา
บ่ได้ไปเยื่องบ่มื้อแลง
เห็น เห็ดเพียบเลย
นะคะ
บ่คือสิแม่นมันมันอยากห้วยแล้วเอื้อข่อยว่าเฮ็ดนะ
เดี๋ยวถ้า
มันบ่ห่วยแล้วมันกำลังออก
อันคันเมื่อวานนี่นะปัดปัดปัดเราก็ซีว่าจังแม่นมันเริ่มออกมันเริ่มออกเมื่อวานนี้
ถ้าน้องได้ตื้มลงมาให้กับใคร
อันในอัน
คนมาขายกับบ่ฮอดบ้านพี่น้องเอ้ยฮอดแต่บ้านเบาเอื้อกับเบิดแล้ว
เออเบิร์ดแล้ว
มึงแน่เพิ่นซื้อมาแล้วได้จะมา
แม่จองแล้ว
ชื่อแล้วเอามา
มา
เอื้ออันเฮือนข่อยนี่แหละมันเป็นปลาเลาดอนลงไปนะนะ ไก่หันหน้าเขานะเขาเก็บนะสูดหัวเขานะคือไปมันใหญ่ไป
เนี่ยนี่พี่น้อง
นี่
ลึกๆเลย
ค่ะ
นี่พี่น้อง
ซื้อ
ร้อยห้าสิบใช่ไหม
ร้อยห้าสิบบาท
ใช่ใช่ร้อยห้าสิบ
ๆงามเนาะจูบบางใหญ่ของเขากันเนาะ
เออ
ถุงละร้อยห้าสิบบาทมิตร้จุ่ม
โอ ยร้อยห้าสิบให้ฉันกินผู้เดียวก็บ่ได้อิ่มเด้อ
เออ
ดอกใหญ่งาม
มาพี่น้อง
ดอกใหญ่
อยู่
อืมดอกใหญ่แต่ว่า
พี่น้องงาม
พูนร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้า
เจ๊ตุ๋ยถ้า
อยู่
สิบบาท
ดอกถ้าดอกอย่างนี้เรา
อยู่ฟังคุณบ่แม่นคือหาหกร้อยบาทถูกปะ
ห้าสิบบาทโลละ ใช่ครับโลละหกร้อย
โอ้ยยิงขนาดว่าว่างหันเดินหกนะดอกบางงานบางงานก็ซื้อโลหกสิบบาทเนาะ
เออ
อืม
มันออกเยอะแล้วครับ
ออกลายแล้วก็
เนาะ
อืม
เฮ็ดบอกกัน
สูงสุดคือสองร้อยเห็ด
เออ
อืมดอกใหญ่ๆนะ
ดอกตุ้มๆนะ
หากแต่ว่า เอ้ยได้ซื้อ
ยังมันออกแล้วได้มันคือโตดอกใหญ่แท้หวยบ่อยมัน
มันออกในห้วยเฮ้ยในห้วยดินดำๆนี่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 
เจ๊ตุ๋ยรู้เลยว่าดินอะไรอ่ะ
ดินดำๆอืมดินกำๆนะ
นี่พี่น้องสองโลซื้อมา
ดินดำๆนะ
สองโล
จังหวะได้พอดี
มันออกห้วยใหญ่เลยนี่คันเป็นแบบนี้นะห้วยดินดำๆนี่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 
งามยังว่าเห็นแล้วเออเป็น
เออ
มาแต่ใช่มันน้ำโมงผมจัง
ตาจิล่างาม
จ้ะ
น้ำโมงสีฟ้า
บ้านได้มาขายใส่อยู่เอือ
เขาก็บ่ฮู้คือกันเขา
เออมันไหน
เออ
เจ้าขี่รถไกลมา
เพราะว่าในเฮือนในมือนะเขาอยู่มาขายให้เอื้อยนั่นคือสิแม่นมันจุ่มน้อยกว่านี้เขาไล่กว่านี้บ่จ๊ะ
อันนี้มันจุ่มใหญ่ดีนะ
เท่าไหร่
ให้ห้าสิบบาทเขาก็ขายแล้วก็
โอ
เอาโอ
เอื้อยเอา
้
้
เอ้ยเราไปหากู
เพราะว่าเอาไปเพราะว่าหิวเข้ากลางบ้านแล้วได้บ่ได้ขายเสียไปหาขายค่ะนะครับบ่เอาแล้วพอไปก็ได้กินแล้ว
เออ
เอ้ยว่าขนาดสิบบาทกูเอาแล้วค่ะเออเขาขายแล้ว
เออ
เออ
นี่ค่ะคันเขามีไก่มานี่นะที่ซื้อไว้นะคะ
เออเจ๊สิจะซื้อไว้อยู่
เออ
เขาก็หยุ่มหยุ่มใส่อยู่หั่นนะ
อันนี้ของคุณจรัญค่ะ
อันนี้ดอกดอกตูมนะเขาขายร้อยห้าสิบนะ
พี่น้องเอ้ยนี่ หอม
แต่ดอกบานนะเขาขายแค่เก้าสิบบาทพี่น้อง
หากว่าพื้นภูมิเข้าห้าแล้วเขาอยากขายเลยนะเวลาเอา เขาตื่นมาเขาก็ไปหาขายแถวกลางบ้านนะบ่ได้ขายเขาเอามาคันเขาถามว่าบ่อยากได้บ่บ่เขาได้กินเขาทำมาว่าสี่สิบห้าสิบบาทคันขายเขาเออเขาก็ขายให้ละเอานะ
เออ
อืม
แต่ว่าเขาบาดอยากขายเนาะ
ก็คือเราครับ
เอาไว้
ที่ได้ทุกมือนี่บ่อยากขายอยากกินโลดเอาไว้ให้เขากินเขาผู้อย่างนะ
อืมใส่ตู้ไว้
อืม
อยู่กรุงเทพกาลูกหลานนะกาคันเฮ็ดละกา
กะยาผู้อยู่กรุงเทพกะยาเขาจังสิแบ่งลงให้
การหนึ่งแล้วก็แบ่งปันกันไว้ผู้นั้นผู้นี้บอก
ลูกทำงานกรุงเทพ
อืม
ที่ตรงนี้เลยบันไดเขาปวดโอ้ยได้เห็ดอีกแล้วค่ะได้แช่ตู้
โอ้อีก
อันนี้ฝาก
ไว้แล้ว
แล้วอีก
ไว้
ค่ะ
แล้ว เอฟ ซี ผู้ใดเนาะจะโชคดีเจสีจะส่งไปให้เนี่ย
จ้าเดี๋ยวต้องรอดูว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะอันนี้ต้องขอบคุณตุยๆนะค
แล้วใครจะโชคดี
จ้าขอบคุณค่ะ
ะถ้าได้กินเห็ดก็ได้วันนี้ก็ขอบคุณคุณจรัญ
คันมานมืออื่นเสียมาตืมซีอีกอยู่จ้า
ที่มาเยี่ยมมาเยียนซื้อผลไม้มาฝากจ้าขอบคุณหลายๆนางสีกับเฮาก็ตได้มีเวลาซัก
ขออนุญาตเอฟ ซี เด้อมาเยี่ยมเจสี่ครับผม
จ้าขอบคุณจ้า
ผ้าถ้าก็ทิมไว้อยู่นี่แหละค่ะติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันพี่น้องขอบคุณขอบคุณบัสกุลสุขคนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผม ตามคลิปหน้าเด้อ สวัสดีครับ
จ้า